วันนี้ยายจะมา ยายกับตาจะมาสุเงาพริกด้วยจ้าพริกต้นมันแก่ ปลูกเป็นปีแล้วว่าทีนี้ต้นมันแก่เนาะ ก็จะมันตัดต้นมันทิ้งแล้วก็สุเงาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันงามไหมนะ ตายายพาม่วน มาสุเงาบักพริกด้วยจ้าใส่ปุ๋ย ถ้าปลูกใหม่มันนานได้กินหน่วยเนาะ <laughs> เอาต้นเก่านี่แหละ สุเงาตาสุเงามัน
อยู่นี่เด็
เดี๋ยวสุแล้วก็เดี๋ยวยายจะใส่ปุ๋ย ใส่ถุงมือก่อน วิธีใส่ปุ๋ย ต้นพริกมันแก่แล้วก็ตัดต้นมันทิ้ง ตัดต้นมันทิ้งให้มันแตกใหม่เนาะพี่น้อง มันจะได้แตกใหม่ใส่ปุ๋ยมันจะได้งาม ถ้าเขาปลูกใหม่กว่าจะเป็นหน่วยโอ้ยมันช้าเด้มันนานเนาะมันนานได้กิน
อันเด็กหน่วยมัน
เออนานได้กินหน่วยมันเอาต้นเก่าเลยแหละ ต้นมันแก่แล้วก็ตัดทิ้ง อืม แต่ยายก็จะมาใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงเอาว้าจากหน่อยมันก็แตกมันจะได้กิน กินหน่วยมันไวๆเนาะ ใส่ปุ๋ยจ้า พริกมะเขือคือกันแหละถ้าต้นมันแก่เขาก็ตัด ตัดทิ้งไหมตัดตัดเก่า ตัดต้นเก่าๆมันทิ้งให้มันแตกไหม มันจะได้ปงยอดไหมงามตัวบาทนี่ สองตายาย พาม่วน ม่วนในสวนพริกก่อนมือนี่ ม่วนในสวนพริกก่อน ฉันปลูกไม้โอ้ยกว่าจะเป็นหน่วยเนาะ มันซ่ามันนาน พื้นที่เฮามันมีน้อย พื้นที่มันมีน้อยเห็ดจังซี่ล่ะ การปลูกไม้มันโดนกว่าจะได้เป็นเป็นหน่วย สุเงาแล้วก็ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำให้มัน บ่โดนก็งาม ไปเก็บกินตัว หันมาทางนี้อีกหน่อยนึง โอ้ยตากล้องเนาะ <laughs> ตากล้องยาย เรียนตากล้องก่อน ตากล้องยาย อ่า โอ้ย งามไวๆได้พริกเด้อ
เขียวเขียวงามงาม
ก็ตามเขต เฮาบ่ต้องปลูกไม้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปปลูกไม้ดอก พื้นที่เฮามันน้อย
เรื่องไหน
เออแล้วแต่ผู้ใดจะปลูกไม้ก็แล้วแต่ บ่ว่ากัน ก็เลยห่อทอง สุกเร็วๆสุกเร็วๆ เออ นี่ ต้นพริกยายปลูกปลูกโดนแหละเป็นปีแล้วล่ะ ต้นมันแก่เนาะเออต้นมันแก่ปุ๊บ ยายก็เอากรรไกรมาตัดตัดตัดทิ้งตัดทิ้งบ่ต้องปลูกใหม่พื้นที่เฮามันน้อย <laughs> พื้นที่มันน้อยในเลาะบ้านเนี่ย คูบ่อ มันน้อย บ่ต้องไปปลูกใหม่มันปลูกใหม่มันนานได้กินเนาะ ตัด ครึ่งต้นแล้วก็สุเงาสุเงามันเอาปุ๋ยมาโรย ปุ๋ยมาโรยจักหน่อยก็มันก็งามโอ้ยได้กินหน่วยไวซ้ำเด้ คันยายปลูก อีกก็มันก็โดนเนาะ ก็เอาแบบง่ายๆเฮาเฮ็ดไว้กินเองเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย
ติดหลังนิดเดียว
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย โอ้
อ่าเกือบแล้วแล้ว
เสร็จแล้วแล้วนี่
อืม
ไปทางโน้นอีกตา เดี๋ยว ตากล้องหันกล้องก่อนเด้อ หันกล้องก่อนพี่น้อง มัน ต้องหันกล้องก่อนนะจ๊ะ หันกล้องก่อนจ้า มาทางนี้จ้ามาทางนี้จ้า สายยางกับมีตาพร้อมจะลด มาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวสิได้รดน้ำ
อืม ไหนตานะ
ไปไกลโพด
เดี๋ยว
มาทางนี้
ให้ไปทางนี้
มาที่
อ่ากล้องเด้อพี่น้อง
เออ ถึง
อืม หันกล้องก่อน
อีก
เอาขึ้นอีกนะ
อืม เออนั่นล่ะพอ ฮะ เลงต่อ โอ้ต้นกระถินน้อยก็หลายเนาะ
เริ่มต่อเริ่มต่อยายตาตายายเอาอีกแล้ว
โอ้ ต้นกระถินน้อยมันเกิดดีดีเนาะ ถอนหญ้าไปพร้อม อืม
อืม นะเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อ งามๆเด้อพริกเด้อหน่วยดกๆเด้อ
งามแล้วเนาะ ได้กินปุ๋ยอยู่แล้วก็งาม
ใส่ ได้กินปุ๋ยปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยหยังก็ได้
ปุ๋ยคอกบ่มี
เออนี่ต้นมะเขือ โอ้
นี่
นี่ต้นมะเขือ
เขียก็มีพริกก็มี
ใส่เข้าไป ใส่ลงไปจะได้งาม บอกฝีมือเดี๋ยวก็ได้กินหน่วยเนาะ
มาแล้วมาช่วยกันเก็บโอ้
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
เป็นหน่วยมาช่วยกันเก็บสิ
เออจะเบิ่งซื่อๆน่ะ
อันนี้ใบตะเภา
อืม
โอ้ใส่น้ำเนาะ
เขาก็มีทุกอย่างของตา
อ่า ใส่ใบตะเภาน้ำนี่ ใส่ใบตะเภาด้วย
หินมันหลายเว้ย
อ่ารีบทำรีบทำรีบทำ จะได้
งานข้างหน้ามีอยู่
จะได้ไปขุดปู
ที่ได้ไปขุดปูอยู่
จะได้ไปขุดปูรีบทำรีบทำ
งานยังเยอะ
เออเดี๋ยวก็งามเลย รดน้ำแล้วก็งามมาตัว
ย้ายไปเลยอยู่ที่ งานหลายพวก
คนขยัน
เฮ็ดยากคือกันเด้หาว่าเด้
อันนี้มะเขือหน
เพราะเขาอยู่ตรงไหนก็พอ
อันนี้พอ อันนี้มะเขือหน มะเขือหนแย่ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆตรงนี้เนี่ย เออ ตามเลยเด้อว่ะอ้าว ทำเร็วๆเร็วๆ เร็ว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 หนาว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 
เอาไหนคนหนึ่งฮ้อนอยู่
เดี๋ยวยับกล้องมาใกล้ๆอีกก่อน ตากล้องตากล้อง เลื่อน เป็นสีละอยู่สองเผาเนาะ ตากล้อง พริก เดี๋ยวก็ได้เก็บต้วยได้กินแล้วบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยอันบ่ออยู่หลังบ้านนี่บ่อบ่อน้ำ บ่อน้ำอยู่หลังบ้าน <laughs> ไล่ละ ไล่ละไล่ตาก่อน เร็ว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  โอ้ระวังท่อเด้อโอ้
เห็น
คนโอ้คนท่อแล้วนะ เอาไปแค่นี้ก่อนนะเออ
หลายเว้ย
ท่อเด้อมีท่อด้วยเด้ เอาหมด
หลายพวกเว้ย
เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ ใครจะรดน้ำ เออ เดี๋ยวหันมาอีกก่อน จะรดน้ำละ อ่าเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จ
อืม รดน้ำก่อนแล้วที่นี่
อ่ารดน้ำเสร็จแล้ว น้ำรดน้ำรดน้ำจะได้งามไวๆจะได้เป็นหน่วย
ต่อกันเอาต่อพริก
ทั้งพริกทั้งกระถิน น้ำ อืมรดน้ำก้อนบัดนี้ เออเย็นเลย ออกกำลังด้วย ออกกำลังกายด้วย เออเออมารดน้ำรดน้ำ เสร็จแล้วใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว กำลัง รดน้ำบาดเนี่ยรดน้ำรดน้ำแล้ว เออเดี๋ยวรดน้ำก่อน ตารดน้ำเด้อบาดเนี่ย รดน้ำแล้ว เออ เยอะเท่าไหร่ รดน้ำรดน้ำจ้าเดี๋ยวก็งามเนาะ ปลูกไว้โดนโดนดกดกพริกขี้หนู พริกขี้หนูก็มีพริกกะเหรี่ยง มะเขือกรอบเขือเปราะ มันแก่แล้วก็เราบ่ต้องปลูกใหม่เนาะ ตัดต้นทิ้งแล้วใส่ปุ๋ย มันจะได้เป็นหน่วยไวๆ เนาะ ปลูกยังบ่อยแท้ บ่ต้องปลูกบ่อยเนาะ เดี๋ยวก็งามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็งามตาใส่ปุ๋ย รดน้ำ เดี๋ยว
กินกินน้ำหลาย
ตารดน้ำแล้วบาดเนี่ย
น้ำน้ำรดน้ำแก้หนาว
รดน้ำใส่ปุ๋ยก็รดน้ำบาดเนี่ย
รดน้ำแก้หนาวเด้อ
แก้หนาว เย็นน้ำ
ใครมาหนาวมาเล่นน้ำแก้หนาว
อืม สุเงามัน สุเงาแล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่ สายยางบ่แข็งติตา
แข็งเลยเนาะ
ตอนเช้าสายยางมันแข็ง อืมรดน้ำ
อย่างหน้าหนาว
นี่ ปุ่นปุ่น <laughs> รดน้ำ อยู่เลาะนี่แหละเดี๋ยว เบิ่งน้ำน้ำบ่มีแต่มีแต่ สาหร่าย มีแต่สาหร่าย
สาหร่ายทะเล
สาหร่ายทะเล เลาะบ่อหลังบ้านใกล้ๆแหละนี่อันนี้ก็ต้นมะนาวอยู่ใกล้ๆแหละจ้า ต้นมะนาวอยู่ใกล้ๆตานี่แหละ มะนาวตายาย นี่ จะให้มาดูมาให้ดูดูใกล้ๆความดกของมะนาวเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ต้นมะนาวอยู่ใกล้ๆยายนี่แหละนี่นี่เงามัน <laughs> นี่ นี่หน่วยมันอยู่หอดมองเงาคนแล้วนี่เห็นไหม นี่ นี่อันนี้เงาเงาต้นมะนาว นี่ หน่วยอยู่ใกล้ๆนี่เองหน่วยอยู่ต่ำๆนี่ จะให้ดูความดก ตาหดน้ำพริกอยู่อันนี้ก็ข้างๆตาก็นี่แหละมะนาวจ้ะ ความดกของ เอ้ยนี่เนาะเนาะ ปลูกอย่างกระดกเบิดยายเบิ่งไปอย่างนี้ดู ห้อยอ่อนต้นแอมเต้นถึงหอดดินไปแล้วนี่ <laughs> มะนาวไร้เม็ดของยายนี่อยู่หอดในดินพุ่นเด้เนี่ย นี่อยู่หอดในดินพุ่นน่ะปูดินเลยเด้เนี่ย นี่หน่วยพ่น หน่วยพ่นน่ะอยู่ในดินเลยนี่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  นี่ นี่อยู่ในดินเลยนี่ปลูกฮอดดินพอแล้วหน่วยอ่ะ นี่คนต้นเอ็ดแต้นเลย เอ้ยยังว่าปลูกหยังกระดกเนาะยายนี่ก็ได้ ยายปลูกเองกับมือได้นี่ จะให้มาเบิ่งว่ามันดกหรือบ่ดกนี่มันก็เป็นหน่วยไปเรื่อยแล้วนี่นี่อันนี้ก็นี่ยังน้อย ดอกไปน้ำเป็นหน่วยไปน้ำ เป็นพวงเลยจ้ายายเป็นคนปลูกนะดูดูไปไรเนี่ย เออพวงเลยเนาะ มะนาวก็ได้ ดู จากดกโบดกแน่นเลยแล้วนี่นี่หน่วยน้อย มันน้อยเรื่อยเป็นดอกเรื่อยเป็นหน่วยเรื่อยเป็นดอกเรื่อยแล้ว เออพูดน่ะ โอ้ตารดน้ำอยู่ ตารดน้ำอยู่อันนี้จะพามาเบิ่งมะนาวยายก่อนว่า ยายปลูกมะนาวดกดก ปลูกฮอดดินหมดแล้ว ดกขนาดเลยเดี๋ยว จะพาตามาตอนกิ่งมัน เอ้ย ผักเถอะ บรรลุคือบ่ดก <laughs> แต่ปลูกมะนาวดก นี่จ้าเบิ่งเบิ่งหาตาดีกว่า หาตาดีกว่า อันนี้ลูกน้อยมันอันนี้ดอกอันนี้ดอกมะนาว ทั้งเป็นหน่วยทั้งกำลังเป็นดอกก็มีนี่ดอกจ้ะ เอ้ยดอกมะนาวอันนี้ดอก อันนี้กำลังเป็นหน่วย นี่เบิ่งไปยัง กำลังจ่อหน่วยแล้วนี่นี่ ดอกเพิ่นนี่หน่วยน้อยๆนี่ หน่วยมะนาว อันนี้ดอกมะนาว อันนี้กำลังตูมดอกตูม นี่ดอกมะนาวตูม นี่พูดล่ะ ดอกตูมมัน ทั้งเป็นดอกทั้งเป็นหน่วยทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ บ่เป็นยามดอกเด้เป็นดอกเลื่อย นี่ ดอก ดอกมะนาว หอมหอมเด้อ ดอกมะนาว อีหยังตา ฮะ
เจ้ามาเบิ่งกล้วยข่อยดู
มาเบิ่งกล้วยไหนกล้วยตา
เออต้น บักใหญ่หนึ่ง
ไหน
เออ ออกปีแล้ว
<laughs> ใส่เบิ่งเดี๋ยวกล้วยตาเป็นจังได
กล้วยข่อย เตี้ย
โอ้
มึงรู้สึก เด้อ
โอ้นี่นะกล้วยตา
เออนี่แหละ โอ้โห
<laughs> โอ้โหกล้วยตาต้นแค่นี้นะเป็นหน่วย
มี เออมีอยู่สองหวี
ตี
อืม
โอ้ปลูกกล้วย
อย่าไปตีเป็นหวยนะ
โอ้ปลูกกล้วยคือเตี้ยแท้ตา
โอ้กล้วยพิเศษ
เอ อปลูกกล้วย
กล้วยพิเศษ
ไหนต้นเตี้ย
หัวปีก็สุด หัวปีก็สุดแล้วเนี่ย
เด้อ
เออ
กล้วยตาเนาะ
น่ะดูหน่วยมันดู
ปลูกกล้วยนี่คือเป็นตา
<laughs> โอ้
ได้กินหน่วยดีแท้
เข้าท่าบ่ล่ะ
โอ้ยเสร็จหรือยังตา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พริกกำลังจะแตกจ้านี่ได้ใส่ปุ๋ยเดียวก็งามนี่ ตดตัด ทิ้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยกำลังจะแตกแล้ว แค่นี้ละเด้อจ้า ไปก่อนเด้อทุกคน ให้เบิ้งนี่อันนี้ต้นมะนาว วันนี้ต้นมะเขือ ยายก็พูดผิดพูดถูกโอ้ยแก่แล้วก็แก่เลยเนาะยายนี่ก็ได้ แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า โชคดีทุกคนเด้อจ้า